วันนี้มารีวิวแอร์เคลื่อนที่ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน BTU อุปกรณ์ครบ เพียงแค่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องต่อท่อไปข้างนอก ใช้งานแอร์เคลื่อนที่ได้ทันที จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ unbox กันเลยนะครับ ยกลังขึ้นมาเลย ยกลังออก ใส่โฟมกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีแอร์เคลื่อนที่ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ท่อระบายลมร้อน ที่ปิดช่องประตูหน้าต่าง ท่อเดนน้ำทิ้ง รีโมทคอนโทรล ชุดน็อตใส่บานเลื่อน และคู่มือ มาดูใกล้กันนะครับ รุ่นที่ผมสั่งมาเป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะครับ บริเวณด้านล่างมีล้อเคลื่อนย้ายได้สะดวก ด้านขวาตรงนี้ลมแอร์จะออกมา ใบพัดอันนี้สามารถปรับมุมได้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มควบคุมทางด้านบน เป็นภาษาต่างประเทศนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันไม่ยากครับ ลืมบอกไป หัวปลั๊กไฟเป็นแบบสามขา เขาแถมหัวแปลงแบบสองขามาให้เรียบร้อยแล้ว ต่อใช้งานไฟบ้านได้ปกติเลย อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ ด้านบนเป็นคอยล์เย็น ด้านล่างเป็นคอยล์ร้อน ตรงนี้เป็นช่องระบายลมร้อน ท่อระบายน้ำทิ้ง เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะ จะใช้รีโมทก็ได้ จะกดปุ่มบนหน้าเครื่องก็ได้นะครับ พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บนะ ตัวเครื่องติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาลองใช้รีโมทก่อนเลยนะ ปุ่มกลางคือเปิดปิดเครื่อง กดไปหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องจะเปิดขึ้นมาทันทีนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง องศา ปุ่มขวาตัวนี้ก็คือปุ่มเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ ลดได้สูงสุด สิบหก องศา เพิ่มได้สูงสุด สามสิบเอ็ด องศา ปุ่มนี้คือโหมดทำความเย็น ปุ่มนี้คือโหมดไล่ความชื้น ปุ่มนี้คือโหมดพัดลม ปุ่มนี้คือแรงลม แรงลมปรับได้ทั้งหมด สอง ระดับ โหมดตั้งเวลา สามารถตั้งเวลาปิดได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เป็นโหมด sleep ตัวเครื่องก็จะเงียบลง ใช้รีโมทได้แล้วมาดูที่หน้าเครื่องกันบ้างนะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้คือเปิดปิดเครื่อง ปุ่มนี้คือปุ่มปรับโหมดนะครับกดไปหนึ่งครั้งจะเป็นโหมดไล่ความชื้น กดไปอีกหนึ่งครั้งจะเป็นโหมดพัดลม ก็จะมีแต่แรงลมออกมานะ กดไปอีกหนึ่งครั้ง จะกลับไปสู่โหมดทำความเย็น หรือว่าโหมดแอร์นั่นเอง ปุ่มนี้เพิ่มอุณหภูมิแอร์ ปุ่มนี้ลดอุณหภูมิแอร์ อันนี้เป็นปุ่มแรงลม ปรับได้ทั้งหมดสองระดับ อันนี้เป็นปุ่มตั้งเวลา ถ้าเราต้องการตั้งเวลาให้มากดที่ปุ่มนี้ ตั้งเวลาปิดได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วิธีการต่อท่อน้ำทิ้งให้หมุนอันนี้ออกมานะครับ ดึงจุกยางออกมา ใส่ไปที่เกลียวอันนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปที่ปลั๊ก drain ได้เลย เสียบท่อน้ำทิ้งเข้าไปเลยนะครับให้เอาฝาครอบตัวนี้มาหมุนใส่ที่ท่อก่อนนะ จะมีเกลียวอยู่นะครับ หมุนเข้าไปได้เลย เอาใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีร่องสไลด์อยู่ ส่วนตัวปลายแล้วก็ตัวนี้มาใส่นะครับ หมุนเข้าไปได้เลย ยาวๆแบบนี้เลย ส่วนวิธีการติดตั้งแผ่นสไลด์อันนี้นะครับ ผมจะมาติดตั้งใส่บานเลื่อนตรงนี้นะ เนี่ยเลื่อนออกได้นะครับ แผ่นสไลด์เขามีมาให้ทั้งหมดสามแผ่นเลยนะ แต่ผมจะใช้สองแผ่นนี้นะครับ เอาชุดน็อตอันนี้ออกมา เอาหัวน็อตแบบนี้ใส่ไปที่รูตรงนี้ เอาแผ่นสไลด์อันนี้นะ สไลด์เข้าไปที่รูน็อตนะครับ สองแผ่นนี้ก็จะเลื่อนได้แล้วนะครับ ก็รูดช่องหน้าต่างออกนะ วางลงไป แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ ให้ชนกับขอบหน้าต่าง แล้วก็ล็อกไว้ครับ เอาท่ออันนี้มาใส่ที่รูตรงนี้นะครับ รูหน้าต่างปิด แล้วก็ท่อมาใส่ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ แอร์เคลื่อนที่ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะ ต่อท่อออกด้านนอก เสียบปลั๊กไฟเปิดใช้งานได้เลยนะครับ แอร์เคลื่อนที่แบบนี้เหมาะมากเลยสำหรับห้องเช่า เด็กหอคอนโด นำแอร์ตัวนี้ไปใช้งานได้เลย และแอร์เคลื่อนที่แบบนี้นิยมมากในมุ้งแอร์เลยนะ เอาไปใช้ในมุ้งแอร์ก็จะเย็นเร็วขึ้น ไวขึ้น ใช้งานง่ายแบบนี้เลย อยากได้แอร์เคลื่อนที่ที่เย็นแบบนี้ ใช้งานง่ายแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสงสัย หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ กดบันทึกเอาไว้ดูย้อนหลังก็ได้นะครับ